ยืนร้องเพลงกล่อมคน
ร้องเพลงให้ FC หนูฟังหน่อย
ร้องไม่เป็นร้องแค่นี้
เอาแค่นั้นเองเหรอ
ร้องได้แค่นี้เดี๋ยวเธอติดเหลืองเพราะฉันร้องเพราะเกิน
โอ้โหติดเหลือง
ติดเหลืองติดแดง
เดี๋ยว
กำแพงเมืองจีน
กำแพงเมืองจีนใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวนะ นี่
อะไรเดี๋ยวนะอะไร ดีนะเนี่ยจะดีนะเดินไม่ได้จะกลับแล้วนะเนี่ย
นะ
จะกลับแล้วอันเนี้ย
จะกลับไหน
กลับขอนแก่นแล้วก็เลยไปกรุงเทพไป เยอรมันเลยไง
เอาจะ3 อาทิตย์แล้วเนี่ย
ใช่
โอ
ต้อง
้
เร็วมากเลยเนาะ อะไรอีกอะ ถ้าเป็นผู้ชายทำแบบนี้ได้ฉันจะโอ้ก็
อ่ะ เอามีดแน่โอ้โห
ไม่เก็บอยู่ อะไรกัน
หอมหอมหอมอะไรเลยจ๊ะ
มันหอมหรอ ตั้งแต่เมื่อเช้านี่นู่นนานแล้ว
หอมอะไรเลยจ๊ะ หอมติดทนนานหอมอมตะ
พระโฟม
แม่นกนาแกเขาฝากให้พี่ยูโรเพราะว่าคุณสมรเขา
ไม่นก เหรอ
สั่งน้ำพริกมาให้ FC ใช่ไหม
เหรอ
แม่นกเขาก็เลยว่าอาศัยส่งมาทางหนูนี่แหละฝากให้พี่ด้วย
เหรอ เหรอคืออะไรเนี่ย
ดีนะไม่งั้นจะไม่เจอ น้ำพริกพี่จะเปิดดูเลยเหรอจะเปิดดูไหมดูว่าเอาไว้ก่อน
ให้ยูโร เศรษฐี
ธิดาเศรษฐี
เขาบอกเศรษฐี
โอ้โหเศรษฐียูโรโอ้โห พี่ยูโรบอกอะไรนะให้หนูทำอะไรนะ
นี่ก็ขอให้เขาอย่างนี้ใช่ไหมของเธอเต็มยังไงเดี๋ยวว่าให้เขาปิดตรงนี้เลยใช่ไหม
ก็เดี๋ยวเวลานั้นเขาก็จะก่อตรงนี้สูงขึ้นมาอย่างนี้นะ
เออนั่นแหละ ให้เขากอดแบบนี้ อย่างนี้ก็ได้
เนี่ยก็เนี่ยเขาต่อมานี่
เพราะว่านี่พี่กลัวตรงเนี้ยมันต่ำ
เป็นที่เหยียบพอดีเลยของพี่อ่ะ
มันอยู่พอดีเลย
แล้วเนี่ยของหนูก็ต่อ
ให้เขาเฉลียงขึ้นตรงนี้หน่อยนะยังไงพอประมาณนะ อย่างเงี้ยอย่างเธอของเธอสูงแค่ไหน
ก็นี่ไง
อ๋อสูงแค่นี้ก็มาอย่างนี้เลย
2 เมตร
ก็อย่างนี้เลย slope ลงไป
อ๋อหมายถึงว่าให้ปิดถึงโน่นน่ะเหรอ
<coughs> ก็ slope มันคานอยู่ใช่ไหมเขาจะเทคานป่ะ ก็ให้เขา slope ลงมาอย่างนี้ของเธอ ถึงนู่น
อ๋อ
นึกออกไหมคะ
อ๋ออ๋อ
นึกสภาพไม่ออกแล้วคะของเธอก็ของเจ๊ก็อยู่แค่นี้ใช่ไหมปกติ
อ่า
ของเธอก็ slope ลงมา
อ่า
ให้มันปิดหน่อยนะให้มันปีนได้ไง
จ้า
ขอบคุณแม่นกนาแกนะคะ
ได้ยินไหมน้องโอ้โหอยู่สักไกลเลยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง โอ้ยหลังก็วิ่งก็ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs> ได้ยินเธอ คนต้องปีนมาเอาปลาเรานะ
ฮะ
คนต้องปีนมาตกปลา
พี่ก็ปิดที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนเนี่ย
พี่ก็ปิดที่กลัวคนปีนเอาปลา ได้ดี
แม่นกเขา มีที่อยู่คุณเหรอ
ก็นี่ไงก็ส่งของนี่ไง
เหรอ เขาส่งอะไรมาให้
น้ำพริกนี่แหละ
ส่งมาขายส่งมากิน
แอดมินสมอนเขาสั่งให้นั่นไงเล่นเกมแล้วก็ให้ FC ก็ส่งให้
อ๋อ โอ้โห
FC ไง
ทำไมเราไม่ได้เห็นได้ เล่นเกมอะไรเลย
ก็พี่ไม่มาเล่นนะพี่จะไปได้อะไรนะพี่ได้แต่
ฉันนอน
นอนหลับทับสิทธิ์ เปิดเลยใช่ไหมเนี่ย
เปิดดูว่ามีเงินแสนเปล่า
โอ้โหเงินแสนแสนสาหัสอะดิ
<laughs> ขอบคุณนะจ๊ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห น้ำพริกทั้งนั้นเลย เอามาโฆษณาให้
แสดงว่าน้ำพริกปลาย่างตาแดง
เอามาแวบุ้งฮะมาแวบุ้งแวบุ้งให้ยาย
แวบุ้งคืออะไร
โฆษณา
โฆษณาใช่ใช่เพราะว่าไอเนี้ยมันจะเป็น
แกรู้
น้ำพริกแมงดาปลาย่าง และอะไรอีกนะ แมงดาปลาย่างตาแดง โอ้แล้วอันนี้ปลานี่ FC
เดี๋ยวจะแวะบุ้งให้แม่นกนะจ๊ะ
เดี๋ยวให้ FC เห็นก่อน
แวะบุ้งให้นะจ๊ะนี่อะไรเนี่ยน้ำพริกปลาร้าหมูสับ
เดี๋ยวให้แอดมินสมอนดูก่อน
อันนี้ปลาอินทรีทอด
ไม่ใช่ปลาอินทรี
อะไร
โอ้ยปลาอินทรีไม่ใช่ปลาอินทรีอย่างนี้มันขาย100 กว่าไม่ได้ อันนี้คือปลาของแม่นกนะปลาทอดนะคะทุกคนที่ทำ
น่าจะปลาอินทรีดูท่าทาง่
ไม่ใช อาจจะเป็นปลา เขาเรียกปลาบึกหรือว่าปลาอะไรสักอย่างนี่แหละ
เหรอ
ไม่ใช่ปลาอินทรี
อุ้ยทำไมเขารู้ว่าเราชอบกินอันนี้ <laughs> มะขาม
อะไรนะ นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะทุกคน อันนี้นะคะนี่ ปลาของแม่นกนะ
ไม่บอกเลยนะว่าปลาอะไรเนาะ
อันนี้ปลาของแม่นกนะคะเขาบอกทีแล้วหนูลืม มันมีอยู่3
เหรอ
ชิ้นมันก็โอเคนะไอ้นี่กินได้เลย
เนี่ยโอ้โหมะขามนี่มะขามเขาเรียกมะขาม
อ๋อ อันนี้มะขามเขาก็ทำขายด้วย
มะขาม เขาเรียกคืออะไรบอกไม่ถูกค่ะ
นี่คือน้ำพริกนะคะทุกคนนี่คือน้ำพริกของแม่นก
ชิมเลย จะได้รู้ว่าอร่อยจริง
นี่ น้ำพริกของแม่นกนะคะ
อืม อร่อยมากเคี้ยวเข้าไปมันแตกในปาก
ฮะแตกในปากเลยเหรอ
โคตรอร่อยน้ำมันแตกออกมาปุ๊บ
โอ้ยไปใหญ่เลยหนีพี่ยูโรดีกว่า
น้ำลายแตกไง
น้ำลายแตกในปากเลยใช่ไหม
เปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็หวาน
อมเปรี้ยวอมหวานใช่ไหม
เพราะว่ามัน มะขามนะ
เออ
มะขามอะไร
เขาเรียกมะขามมันไม่ใช่มะขามแก้วมะขามอะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่กวน
มะขามกวนเปล่า
มะขามคลุกน้ำตาลคลุกอะไรสักอย่างนี่แหละ
คล้ายๆปลาอินทรี
ว่าจะกลับแล้วเหรอเนี่ย
แต่ คล้ายมาก อร่อย
ถ้าปลาอินทรีเนี่ยมันต้องเค็มๆแล้วก็ ชิ้นมันแพง
น้ำพริกอะไรเนี่ย
น้ำพริกปลาย่างตาแดง
หลายแบบ
แล้วก็แมงดา
แพ็คกิ้งสวยมาก <laughs>
ไปเลยพี่อย่าไปคุยเขาเองเลย หนูแค่เป็นส่งผ่านพี่เฉย
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ พี่ลาวันค่ะ
ๆโอ้ยพี่ละวันคนงามด้วยสิ
พี่ลาวันคนงามที่สุด
เนี่ยแหละคือนามสกุลหนู
ในละแวกนี้
นามสกุลหนูพี่ละวันคนงามอะ
<laughs> Thank you ทุกคนจ้า
แต่แพ้ยูโรคนสวยไง
เข้าไปเที่ยวด้วยนะจ้าในห้องน่ะ
ไปเที่ยวไหน
ในห้อง
ห้องไหน
เนี่ย <laughs> เอาไว้นี่อ้าวขี้เหล็กทำไมมีลูกเป็นกล้วย
เอ้าแล้วทำไมเอาหัวปีไปไว้ตรงนั้นน่ะ
เอาไว้นี่แหละ
เอ้า
<laughs>
ทำไมไม่เอาไปกิน
กินไม่ได้กล้วยหอมใครกินได้อะ
อ๋อมันมีกินได้ไม่ได้ด้วยเหรอหัวปี
ไม่ได้ค่ะกล้วยหอมไม่มีใครเขากินกันค่ะ
อ่ะแล้วเขากินของอะไรน้ำว้าเหรอ
กล้วยน้ำว้าค่ะ
อ้าวเหรอ
โยนให้ปลาเลย
อ๋อ
กล้วยหอมมันจะขมจ้ะ
อ๋อเหรอ
คุณขา
คุณขาอะไรไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย
ยูโรต้องรู้
ยูโรรู้หมดทุกอย่าง
รู้ค่ะ เพราะยูโรเป็นชาวนา
พอดีแหละตกลงไปกับ หัวปีด้วย
เพื่อนยายทำอยู่เนี่ยทำ บันได
ทำบันไดลงไปใช่ไหม
นางฟ้านางสวรรค์ลงไปเวลา กินนารีลงเล่นน้ำถ้ามีบันไดปีหน้าจะใส่ชุดว่ายน้ำกระโดดจุ้ม
อุ้ยกินนารีลงเล่นน้ำ โอ้โหตายเลย
แข่งกันกับพี่ละวันเลย
ดีนะที่หนูไม่เจาะหน้าต่างฝั่งเนี้ย
แข่งกันกับพี่ละวัน พี่ละวันก็ยืนตรงนี้กระโดดจุ้มลงไปเลยค่ะ
โอ้โหปลาแตกตื่นหมดเลยค่ะเนี้ย ปลาตายหมดทั้งสระเลย
กินปลาร้า กินปลาร้าใครจะเท่ากันใช่ไหม
ฮะ
โอเค thank you ทุกคนเจอกันปีหน้า
See you again next year.
Ciao thank you แม่นกด้วยนะคะ
ไปแล้วเราก็เข้าร่มมั่ง เอาเลยขอบคุณมากค่ะ อันนี้ยังกินไม่ทันเลยไหน อันนี้มะม่วงอะไรเหรอเขาเรียกมะม่วงอะไรเหรอ
ม่วงอยู่นี่
อ๋อมีสวนอยู่นี่ อยู่ตรงไหนอะ
เนี่ย
ต่อจากพี่ยูโรเนี่ยเหรอ เนี่ยหมายถึงพี่ยูโรแล้วก็ต่อโน่นเลยเหรอ
ในต้นมะม่วงอะ
อ๋อ
ตรงเสาไฟอะ
อ๋ออยู่ตรงนั้นเหรอ
น่าจะอยู่
อ๋อขอบคุณค่ะ ตอนแรกก็งงคิดอ๋อนึกที่เอาไข่มดแดงมานั่น
ว่าจะมาขายให้
อะไรมะม่วงเหรอ ที่นี่ก็เยอะคนเดียวไอ้มัน
ครับ
เวลานั้นพวกลูกอะไรก็เขาก็มาช้าก็จะกินกันไม่หมด
ครับ
มันมีเยอะแล้วค่ะขอบคุณมากเลย มันกินไม่ทัน
ครับ
เขาเรียกม่วงอะไรเนาะ
ผมก็ไม่รู้ชื่อ
ขอบคุณมากนะคะ